โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legends of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูด้วยกันเผื่อใคร หาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ถ้าใครบอกว่ามาจาก AraFamily เนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพอดีวันที่ 20 พฤษภานะครับมันมีการอัปเดตอีเวนต์ใหม่กิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของบัตรสุดคุ้มนะอีเวนต์เติมเงินนั่นแหละนะครับก็คือ 179 บาท วันแรกเนี่ยจะได้ของตรงนี้ วันที่ 2 3 4 ก็จะได้ของประมาณนี้ ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหมเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างแพงไป เก็บไว้ซื้อบัตร Battle Pass ที่มันเป็นตัวบัตรสิทธิพิเศษรายเดือนดีกว่านะครับเพราะว่าอันเนี้ยดูจากไอเทมแล้วคือแม่งแพงไปถ้าไม่ใช่สุลต่านเนี่ยไม่น่าซื้อเลยนะครับแล้วก็จะมีอีเวนท์ที่เป็นตัวของอีเวนต์บอร์ดเนาะเป็นพุ่งทะลวง วิญญาณนักสู้นะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับรอบหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้จิตวิญญาณนักสู้เนี่ยหรือว่าเศษจิตวิญญาณนักสู้เนี่ย 5,000 เศษใช่ไหมเล่น 4 รอบเราต้องใช้ 20,000 เศษเพื่อเล่นครบอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์เนี้ยแนะนำว่าต้องเล่นนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอันดับ1เนี่ยใช้จ่ายไป 67,300 เศษนะครับคือแม่งเวอร์มากเลยนะแล้วก็วันพรุ่งนี้น่าจะเป็นอีเวนต์รองที่เป็น อีเวนต์พุ่งทะลวงไอตัวของสหายก็คือเปิดกาชาตัวนี้นั่นเองนะครับเปิดกาชาสหายนะก็ 8,000 ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ 8,000 ครั้งแล้วก็ไอตัว กิจกรรมพุ่งทะลวงจิตวิญญาณนักสู้คือตัวนี้นะครับเราต้องใช้จ่ายนะตรงนี้ ก็คือเศษตรงนี้แหละนะครับแกนวิญญาณนักสู้ตอนนี้สังเกตว่าผมมีอยู่ประมาณ 48,000 ใช่ไหมแต่ผมอ่ะดองของไว้เยอะมากเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้ก็คือเดือนก่อนนะผมใช้ไปแค่ 20,000 ผมไม่กะติดอันดับนะครับแต่ว่ารอบนี้สังเกตว่าผมฟาร์มของมาค่อนข้างเยอะปัจจุบันเนี่ยไอตัวเปิดกาชาวิญญาณนักสู้เนี่ยผมมีประมาณ 383 รอบก่อนผมมีประมาณ 194 แม่งเอ้ยไม่ได้วิญญาณนักสู้ระดับสีแดงเลยโอกาสระดับตำนานเนี่ยคือ 0.4% รอบนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 2 เท่าครับจาก 194 ใช่ไหมกลายเป็น 383 นะครับซึ่งผมอ่ะ อีเวนต์เนี้ยที่ผมเก็บของได้เยอะคือผมไม่ใช้อะไรเลยใช่ไหมแล้วก็ในตัวครอบครัวถ้าสมมุติเราถึงประมาณเลเวล7อ่ะเราสามารถซื้อตรงนี้ได้ผมซื้อตัวเนี้ยไว้วันละ 5 อันเนี่ยซื้อไว้เพื่อรอกิจกรรมในวันนี้นะ นะเพื่อรอกิจกรรมในวันนี้เลยนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าเราจะเปิดกาชาเนี่ยได้ไอเทมอะไรบ้างแล้วก็ราคาเนี่ยอย่างที่บอกครับ 130 ลูกเนี่ยราคา 3,700 ซึ่งแพงเวอร์เวอร์เลยนะครับแพงเวอร์เวอร์เลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนตัวผมเนี่ยมีตัวนี้ที่ผมสามารถเลือกเป็นชิ้นไหนก็ได้ของระดับธรรมดานะยังไม่ใช่ระดับเทพนิยายนะครับ มีอันนึงเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนว่าเราจะได้อะไรบ้าง ฟ้าล้วนเลย เรียบร้อยสังเกตนะครับว่าทุกครั้งเนี่ยที่มันครบ20เนี่ยมันจะการันตีพวกระดับสีม่วงขึ้นไปมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่สีทองสีม่วงเห็นไหมถ้ามันได้อะไรเนี่ยมันจะแบบทับซ้อนไปเลยนะครับมันเหมือนเป็นค่าโชคอ่ะสีทอง โอเคสีทอง โอสีม่วง โอเคสีม่วงอีก สีม่วงอีก สีม่วงโอ้โหสีม่วงไอ้เหี้ย สีทอง โอ้ตายแล้ว โอกาสออก epic 3% นะ 3.6% โอ้โห รอบก่อนผมกดไปแค่ไม่กี่สิบครั้งผมเพิ่งเคยกดได้ไอเนี้ย ครั้งเดียวนะรอบแรกที่ผมเปิดกาชาเลยไปเลยครับ180กว่า โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยจริงจังวะเนี่ย380นะเพื่อน โอเคเต็มนะครับเต็มก็อย่างที่บอกคือผมจะกดแบบ ทั้งหมดเลย นะครับเนี่ยเราก็จะได้เศษวิญญาณนักสู้มาแล้วก็กดใหม่ เชี่ย กูถามจริงเดี๋ยว What เฮ้ย จริงจังวะเนี่ย มึงเกลือขนาดนี้เลยเหรอวะ คือส่วนใหญ่ที่ผมได้วิญญาณนักสู้ระดับสีแดงอ่ะผมแลกในตัวของ guild war นะ ใน guild war อ่ะครบ 10,000 ผมจะแลกอันนี้ผมซื้ออันนี้แค่อันเดียว2อันนี้ผมไม่ซื้อ ผมจะมาแลกไอ้เศษวิญญาณนักสู้อย่างเดียวเลยนะครับคือแบบ กูหัวจะปวดจริงๆวิญญาณนักสู้ระดับเทพนิยายเลือกเองอู้รอบนี้เปลี่ยนเป็นเทพนิยายเหรอรอบก่อนเหมือนมันไม่ใช่เทพนิยายนะ รอบก่อนมันเป็นอันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปย่อยก่อนนะครับ กูหัวจะปวดของจริง 3,000 โอเค อันนี้ จิตวิญญาณนักสู้แบบเลือกเองเนี่ยปกติมันจะเป็นจิตวิญญาณนักสู้ระดับธรรมดาแบบเนี้ย ให้เลือกเองซึ่งปัจจุบันผมมีตัวนี้ที่เป็นบวก โบนัส crit damage โจมตี combo นะครับ damage โบนัสโจมตีแล้วก็ damage โจมตีทั่วไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอัพอันนี้อีกอันนึงอ่ะที่ผมกะว่าจะเอาอ่ะถ้ามันไม่หลุด rate อ่ะก็คือพลังชีวิตนะ พลังชีวิตนี่สำคัญนะผมว่าอันนี้เป็นตัวโจมตีทั่วไป damage combo damage สะท้อนกลับเราไม่ได้เล่นเนาะถ้าใครเล่นนักรบก็เอานี้ โบนัส damage critical ถ้าใครเล่นนักรบหรือว่านักธนูเนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่านักเวทไม่ต้องใช้เนาะอันนี้เป็นต้าน cri อันนี้เป็นโบนัสโจมตีนะอันนี้เป็นโบนัสป้องกันอันนี้เป็นโบนัสพลังชีวิตซึ่งถ้าเป็นนักเวทอ่ะเราต้องเอาโบนัสโจมตี ต้องเอาโบนัสโจมตีไปนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวของการบวก damage skill ด้วยมันนับตาม damage ปกติของเราซึ่งมันจะมี damage ทั่วไปนะ damage ทั่วไปเนี่ยคือการโจมตีปกติซึ่งนักเวทอ่ะมันไม่นับว่าเป็น skill นะไอโจมตีทั่วไปคือนักรบกับนักธนูที่มันตีธรรมดาแรงๆอ่ะแต่ว่า damage ที่เป็นโบนัสโจมตีอันเนี้ยคือจะเป็นตัวคูณ damage ที่แบบออกจาก skill ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมอ่ะคือผมจะเอาเป็นโบนัสพลังชีวิตเพราะว่าปัจจุบันผมเล่นสายพลังชีวิตเลือดผมอ่ะ2,400,000แล้วนะเยอะมากนะครับก็เลือกไปไอ้เหี้ยกูหัวจะปวดเลยแม่งเอ้ยอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวโอเค อ่ะปัจจุบันผมมีประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณ 62,000นะครับซึ่งไม่ชนะที่1แน่นอนนะ เรา epic อ่ะแลกหมดเลยได้ประมาณอีก 3,000 นะก็ใช้ไปครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาตีบวกโอ้โหตีบวกสักประมาณเลเวล10ก่อนแล้วกันนะ10ครับอันนี้10 11อันนี้โบนัสโจมตี อันนี้โบนัสโจมตีทั่วไป นะครับแล้วก็อันนี้15เหมือนกัน แล้วก็เอาเป็น โบนัส damage cri damage ทั่วไปพลังชีวิตเอาเป็นโจมตี ทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับผมเล่นนักงูเป็นหลักนะ20อันนี้โบนัสโจมตี แล้วก็ damage cri ได้ประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้ได้ไหมได้พอดี 1,900 up เข้าไปหลักๆปัจจุบันผมใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูนะ ติดอันดับเท่าไหร่ติดอันดับ2 64,000ครับโอ้โห 64,000นะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะอย่างที่บอกคืออันดับ3เนี่ยเขา 60,000 ใช่ไหมซึ่งไอตัว 4,900 อ่ะมันต้องย่อยของค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ที่1ก็ไม่เป็นไรเอาที่2ก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะมาไล่ตี ตัวของกิจกรรมไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะมี dungeon ใช่ไหมที่เราฟาร์ม item ได้นะครับเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง เก็บของก่อน เอาไว้อัพอาวุธเทพต่อด้วย โอ้โห300กูเก็บมาเดือนหนึ่งแม่งยังไม่ได้เลยครับอย่างโหด มันจะมี dungeon ตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถต่อสู้ได้เรื่อยๆทุกๆชั้นที่10อ่ะมันจะได้ไอตัว ลูกกาชา10ลูกนะครับแต่ปัจจุบันผมแม่งตีบอส ไม่เข้าอ่ะบอสมันตึงเกินนะ อาจจะต้องแบบปรับของเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เนี่ยก็ damage ก็พอไปได้อยู่แต่ว่าปัจจุบันก็โอ้โหบอสมันตึงอ่ะนะครับแล้วก็ปัจจุบันไอตัวชั้นตัวเนี้ยปกติจะตัน500เขาเพิ่มเป็น700แล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถมาฟาร์มได้อย่างเช่นที่1ของเซิร์ฟผมก็ได้ด่าน 484 ใช่ไหมผมก็ได้แค่ 445 ประมาณนั้นเนาะโอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราขออัพอาวุธเทพหน่อยแล้วกันนะ อาวุธเทพครับอัพไปปุ๊บนะเรียบร้อยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเนาะที่เป็นตัวของฤดูการออกเรือซึ่งไอตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่ ผมยังไม่ได้ทำความเข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราอ่ะต้องครอบครองไอ้พวกเนี้ยเพื่อแข่งกับคนอื่นมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4เซิร์ฟ มีทั้งหมด4เซิร์ฟแล้วก็เราต้องแบบครอบครองไปเพราะว่าเราแบบต้องเอาแบบเอาแต้ม AFK เอาอะไรพวกนี้ไปอัพลงอัพเรือด้วย เนี่ยครับแล้วก็ถ้าเรายิ่งครอบครองได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้พื้นที่ได้อะไรหลายๆอย่างเยอะกว่าคนอื่นอย่างเช่นมันจะมีแข่งกัน4เซิร์ฟใช่ไหมแล้วก็สามารถตีกันได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำความเข้าใจก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันแต่มันมีกิจกรรมเติมเงินด้วยนะครับมันมีกิจกรรมเติมเงินด้วย กิจกรรมเติมเงินอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะเสบียงอันนี้กิจกรรมเติมเงินรับของฟรีได้แล้วก็จะมี เหมือนมีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะตัวนี้แล้วก็จะมีตัวของ อันนี้นะครับเป็นสัตว์ขี่แล้วก็ที่ติดหลังก็คือไอเทมส่วนหลังซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างโกงสลับสายตีบอส เพราะว่าการโจมตีทุกๆ15 ครั้งเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้น 4% แล้วก็ลด damage อีกฝ่าย 4% นะครับสามารถทับซ้อนได้3ครั้งอันเนี้ยเอาไว้ตีบอสชัดเจนเลยนะ เพราะฉะนั้นของในรอบนี้ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนหลักๆเนี่ยปัจจุบันเราไม่สามารถเห็นได้นะว่าเฮ้ยแผนที่ตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเป็นพวกเนี้ยเราสามารถส่องได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเอ้ยตรงไหนที่แบบเราสามารถแบบว่าอยากรู้อะไรเงี้ยเราก็กดส่องได้อย่างเช่นถ้าเป็นผมอย่างเงี้ยเราอยากรู้พื้นที่ต่างๆนานาอยากรู้พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมนี่เราก็สืบสวนได้นะครับหรือว่าตรงนี้เราก็สามารถสืบสวนซึ่งมันจะหักตรงนี้ไปเห็นไหม เราก็แชร์ให้คนอื่นดูได้เห็นไหมเนี่ยสืบสวนตรงนี้ปุ๊บ เราก็ตรวจสอบได้ว่าอ๋อตรงเนี้ยพลังลบเขามีเท่าไหร่เท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่ในการโจมตีอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทำความเข้าใจสักเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับตัวของระบบนี้แล้วก็การต่อสู้มันเสียเลือดด้วยนะแต่ว่ามันจะมีแพ็กเกจเติมเงินอีกอันนึงนะครับแพ็กเกจเติมเงินเดี๋ยวขออัพเวลหน่อยแล้วกันโอเคอัพเวลนะครับ มันจะมีแพ็กเกจเติมเงินน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะที่มันเป็น skin ครับ มันจะมี skin ตัวของตะเกียงพิเศษอ่ะ300 บาทผมจำได้คือโคตรจะชอบเลยนะ มันสวยมากนะอันนี้อันดับหนึ่งนะครับ อันนี้ โอเคอันนี้คือผมรับของรางวัลเดี๋ยวค่อยมาดูนะ แพ็กเกจนี่ไงนี่ไงนี่ครับแพ็กเกจจำกัดเวลาครับนี่ซึ่งมันจะเป็นอีเวนต์เฉพาะฤดูกาลซึ่งอันนี้คือซีซั่นแรกของฤดูกาลออกเรือใช่ไหมมันจะมี skin ของโคมไฟพิเศษ S1 ก็คือฤดูกาลซีซั่น1นะครับ โคตรแบบของมันต้องมีอ่ะคือของมันอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะผมว่ามันเอามาขาย skin 359 บาทถ้าใครพอมีเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับซึ่งมันจะเป็น skin ตรงนี้ ของมันต้องมีนะครับจากตะเกียงโง่ๆแล้วก็เขาแจกหอยมาใช่ไหมแต่รอบนี้มีตัวสลัดสาวมาด้วยนะครับ แล้วก็ไอเทมนะครับที่เป็นตัวของ อันนี้นะครับที่เป็นส่วนติดหลังเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างโหดสำหรับสายตีบอสอันนี้นะ ค่อนข้างโกงเลยแหละนะครับสำหรับสายตีบอสผมมองว่า แล้วก็จะมีตัวของสัตว์ขี่ใช่ไหมนะครับที่เป็นสัตว์ขี่ตัวของปูเสฉวนใช่ไหม อันเนี้ยก็ ส่วนตัวผมมองว่าก็ ยังเฉยๆนะครับก็คือถ้าเลือดเราลดทุกๆ 20% มันจะสร้าง damage 800% ใส่อีไฟอะนะครับมันก็เลยยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะแล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่มีไหมเอ่ย สัตว์เลี้ยงใหม่ยังไม่มีนะโอเคก็หลักๆคือจะประมาณนี้ละกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวของฤดูกาล เดินเรือก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเล่นยังไงมีเทคนิคอะไรบ้างเพราะว่าของเซิร์ฟจีนมัน มีเขาเล่นให้ดูอยู่อะไรประมาณนี้เนาะก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับว่าเปิดกาชาไอตัวจิตวิญญาณนักสู้เนี่ยเกลือหรือเปล่าผมแม่งเกลือทุกรอบเลยคือแบบเกลือแบบกูเกลือเกินอ่ะบางทีก็เหลือเชื่อนะครับแม่งแทนที่จะได้จิตวิญญาณนักสู้สีแดงแบบจะครบนะผมต้องมาไล่ซื้อตามอีเวนต์น่ะไล่ซื้อไล่ซื้อไล่ซื้อหัวจะปวดนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับสวัสดีครับ